รักนะแต่ไม่ยอมไม่ยอมรักนะแต่ฉันไม่ยอมไม่ยอมแน่นอน
และนี่ก็เป็นเซตที่ สอง ของวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งเซตที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแนว color block นะคะ ก็คือสีสันสดใสสุดชีวิตเลยนะคะ อย่างที่เห็นก็ที่เขาแต่งตัวแบบนี้ นี่คือที่สุดของชีวิตแล้วที่สุดของแจ้ที่โบเคยใส่เลยนะคะ ที่มันแซ่บแล้วมันแรงได้ขนาดนี้ค่ะ ก็ติดตามค่ะ
เลยต้องวางกติกาสมัยจากนี้ไปจะไม่ยอมอีกแล้วเห็นฉันชอบเห็นฉันปลื้มก็อย่าเพิ่งได้ใจ ถึงฉันซื่อแต่ก็ดื้อจะรู้ไหมเห็นฉันเงียบเธอก็เพียบทำเป็นเนียนมากมายหยุดสักที รักนะแต่ไม่ยอมไม่ยอมรักนะแต่ฉันไม่ยอมไม่ยอมแน่นอน
ส่วนตัวต้องบอกว่าชอบโบว์ลิ่งเท่มาก เป็นสาวเท่ แล้วเขา มีเสน่ห์อะครับ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ปล่อยให้เขาร้องเพลงหรือเขาให้แบบเป็นตัวของตัวเอง เขาจะแบบ สุดยอดมาก แต่โจทย์ที่เราอยากจะทำให้มากกว่าเท่ก็คือ ดึงความเซ็กซี่ของโบว์ลิ่งออกมา ท่าเต้นต่างๆ ก็จะมีความ โชว์สรีระความเป็นผู้หญิงที่มันดูเป็นสาวร้ายๆ จิกจิกตา นั่นก็คือดีว่าโบว์ลิ่ง
รักนะแต่ไม่ยอมไม่ยอมรักนะแต่ฉันไม่ยอมไม่ยอมแน่นอน